สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้จะมารีวิว วิดีโอการทำงานของรถไถ L4508di ปี53 ค่ะ คันนี้สวยมากค่ะกำลังดีมากค่ะดันแบบเต็มๆใบสบายเลยค่ะ จะมาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะเปิดราคาขายที่ 249,000 บาทค่ะคันนี้ 249,000 บาทพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีทั้งคันเหมือนเดิมค่ะ ดันแบบเต็มๆใบเลยค่ะลูกค้ากำลังดีอะคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะโทรสอบถามได้ค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะปอนเปิดให้ลูกค้าดู เอาลูกค้าให้ดูเปิดให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูค่ะลูกค้าเครื่องเก็บปั๊มดีค่ะน้ำไม่ดันนะคะเครื่องไม่ไออะค่ะนี้ ค่ะน้ำปกติค่ะไม่ดันนะคะน้ำปกติค่ะ เครื่องเกดีอะค่ะนี้ นี่ค่ะลูกค้าไม่มีไอค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะคันนี้กำลังดีค่ะสวยค่ะ เครื่องแน่นๆเลย เปิดราคาขายที่ 249,000 บาทพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ฟรีเหมือนเดิมค่ะ ทางร้านเราก็เก็บงานจุดรั่วซึมให้ค่ะลูกค้าเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะแล้วก็เก็บงานสีให้บางจุด คันนี้เป็นรถไล่นะคะ ไม่ผุค่ะ เพิ่งมาถึงร้านค่ะแม่ค้ายังไม่ได้ล้างค่ะคันนี้ เพิ่งมาถึงร้านเมื่อเช้านี่ค่ะคันนี้ เป็นรถไล่เดิมๆค่ะ สีเดิมค่ะ ตัวนี้สีเดิม กระทะล้อก็ไม่แตกค่ะคันนี้ สีน็อตเดิม เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะตัวนี้ กระทะล้อค่ะ เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวแม่ค้าหุ้มหนังให้ใหม่นะคะ หุ้มเบาะหนังใหม่ ลูกค้าได้สนใจค่ะ คันนี้เปิดราคาขายที่ 249,000 บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวน พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันเหมือนเดิมค่ะ ในราคา 249,000 บาท แล้วก็ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกค่ะ แล้วทางร้านเราขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็จะไล่ระบบไฟให้ใหม่ค่ะ ไล่ระบบไฟเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมกกองค่ะ แล้วก็เช็คจุดรั่วซึมให้เหมือนเดิมค่ะ ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้คือพร้อมเก็บงาน แล้วก็ปรับสภาพลูกค้าฟรีค่ะ หลังคาก็เดี๋ยวจะทำสีให้ใหม่ แล้วก็ปรับไฟเบอร์ให้ใหม่ค่ะ เก็บงานให้สวยๆ ถ้าลูกค้าอยากชมว่า แม่ค้าเก็บงานเสร็จแล้วจะ สภาพแบบไหนนะคะ เดี๋ยว ลูกค้าลองไปชมรีวิว แม่ค้าจะมีรีวิววิดีโอส่งมอบรถไถอยู่ค่ะ เข้าไปหน้า YouTube ของแม่ค้านะคะ แล้วก็เลื่อนๆดูค่ะ แม่ค้าจะรีวิว รถไถก่อนส่งมอบ ทุกคันค่ะที่ร้านก่อนส่งมอบแล้วก็รีวิวก่อนเก็บงานด้วยค่ะ สนใจรถไถค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็มีรถหลายรุ่นเข้ามาหลายรุ่นค่ะ มีตั้งแต่ L34 30 แรงค่ะ 32 SP L3608 39 ยันมา 45 แรงม้าค่ะ สนใจคันไหนแวะชมได้ค่ะ พิกัดร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ มาไม่ถูกก็ add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะ add ไลน์เลย เดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะ อยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ ทางจะไป อำเภอพระยืน อำเภอมันจาค่ะ ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองนะคะ ลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L4508di ปี53เพียงเท่านี้ค่ะ คันนี้มีเล่มนะคะ เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านี้ขอนแก่นด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ